Welcome to Get.
ครับวันนี้ผมก็ถือว่ามาเป็นกองเชียร์นะครับให้ให้ทุกๆท่านนะครับ แล้วก็มาเป็นกองเชียร์ให้กับน้องๆแล้วกันนะครับว่าเอ่อผมคุณจูนก็โม้ให้ผมฟังไว้เยอะแล้วนะครับว่าว่างานนี้ยิ่งใหญ่และดีขนาดไหนนะครับ ผมเชื่อว่าน้องๆนะครับที่มาร่วมงานนี้นะครับ แชมป์หลายๆคนนะครับเอ่อท่านคืออนาคตของพวกเราครับ
ขอแสดงความยินดีกับผู้ชนะด้วยนะคะ ได้รับรางวัลเป็นเงินรางวัล สามหมื่น บาท
ต่อไปคอมพิวเตอร์ก็น่าจะมา อยู่ในชีวิตประจำวันมากขึ้นนะครับก็ การเขียนโปรแกรมก็น่าจะจำเป็นมากขึ้นครับ
นี้ ตรงๆว่าค่อนข้างดี เพราะว่า หลาย ๆ คนก็ที่มาถึงจะแบบไม่ได้รางวัลหรืออะไรก็ตามอย่างน้อยก็คือได้แบบคุยได้สื่อสารกับเหล่า แมวมองหรือเหล่าอะไรที่เขามาหาแบบเด็ก ๆ ไปทำงานอะไรอย่างเงี้ย
งานนี้ก็สนสนุกครับ ได้เป็นโอกาสที่ดีที่จะได้มาพบเจอกับคนเอ่อคนที่สนใจด้าน programming เหมือนเหมือนกันครับ
พาน้องเข้ามาก็เลยอยากให้เขาเรียนรู้ได้ได้ได้เห็นประสบการณ์แล้วแล้วงานนี้โอ้คุ้มจริงๆครับคือพาน้องเข้ามาเห็นแบบขนลุกเลยอะ แบบไม่ไม่เคยมางานที่แบบที่แบบ วี ไอ พี ขนาดนี้ครับ
คือถ้าเกิดว่าจะมาสายนี้ใช่ไหมฮะก็คง ต้องฝึกเขียนโค้ดเยอะๆแล้วก็อาจจะหาโจทย์มาฝึกลองทำอะไรแบบนี้
งานนี้ก็บอก ดีมากครับอย่างที่บอกไปว่าการแข่งขันเกี่ยวกับเรื่องการเขียนโปรแกรมในประเทศไทยหาไม่ได้ง่ายๆหายากนะการแข่งขันลักษณะนี้ในประเทศไทย